เรียน พันเอกสุรพงษ์ ยอดอินทร์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ในนามศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคม ยินดีต้อนรับท่านประธานและคณะด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคม มีที่ตั้งอยู่เลขที่ 114 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองน้ำใส อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนขนาดกลางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2537 มีพื้นที่ 50 ไร่ 97 ตารางวา วิสัยทัศน์ โรงเรียนน่าอยู่ ภูมิทัศน์งามตา อัตลักษณ์กีฬาดี มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาจัดการศึกษาเพื่อชุมชน ภายใต้การบริหารงานของผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ ดร.ไพวรรณ ชัยทองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคม ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคม เป็นศูนย์ฝึกย่อยครั้งล่าสุดเมื่อปีพุทธศักราช 2549 มีนักศึกษาวิชาทหารในสังกัดของโรงเรียน รวมทั้งสิ้นจำนวน 21 นาย มีสถานศึกษาวิชาทหาร ส่งนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมการฝึกจำนวน 22 สถานศึกษา มีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1-3 ภายในศูนย์ฝึกย่อยรวม 604 นาย ดำเนินการฝึกโดยชุดครูฝึกที่ 2 มีกำลังพล 10 นาย โดยมีร้อยเอกจตุรงค์ จันทร์ศรี เป็นหัวหน้าชุดครูฝึก การดำเนินการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มีวัตถุประสงค์ในการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการฝึก 2 ประการคือ 1. เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารที่ผ่านการฝึกเป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพ และ 2. เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ พร้อมช่วยเหลือสังคม เป็นเยาวชนที่ดีของสังคมและประเทศชาติ ตามคุณลักษณะ 8 ประการของรด.นิวเจน สรุปการดำเนินการฝึกดังนี้ 1. การดำเนินการฝึกได้ดำเนินการฝึกตามนโยบายของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนประกอบด้วย กิจกรรมก่อนการฝึก 1. กระทำพิธีเปิดการฝึก เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2566 โดยมีนายปิตานนท์ ปัญญา นายอำเภอบ้านไผ่เป็นประธาน มีกิจกรรมสำคัญได้แก่ การประดับเครื่องหมายให้กับนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา การมอบเครื่องแบบให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 การไหว้ครูเพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนการฝึก 2. รองผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 23 ทำการปฐมนิเทศนักศึกษาวิชาทหาร และการชี้แจงแผนการปฏิบัติให้กับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ผู้บริหารสถานศึกษาได้ทราบถึงนโยบายและแผนการฝึกต่างๆ 3. การปฐมนิเทศผู้ปกครอง โดยชุดครูฝึกเพื่อให้ทราบนโยบายการฝึกและสิทธิต่างๆที่นักศึกษาวิชาทหารจะได้รับ 4. พิธีซาบซึ้งพระคุณแม่ โดยมีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษหญิง ทิตารี วันธนคุณาสิน ผู้อำนวยการโรงเรียนเหล่าใหญ่นาข่าวิทยาคม เป็นประธาน และได้นิมนต์พระคุณเจ้าแสดงพระธรรมในหัวข้อ พระคุณของแม่ การจัดกิจกรรมก่อนการฝึกประจำวัน เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้มีความพร้อมก่อนการฝึก ประกอบด้วย การเคารพธงชาติของนักศึกษาวิชาทหาร การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี การไหว้พระสวดมนต์ การกล่าวคำปฏิญาณตนของนักศึกษาวิชาทหาร การแสดงความเคารพระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง การตรวจเครื่องแต่งกายตามโครงการสมาร์ท รด.เป็นต้น การดำเนินการฝึกประจำวัน เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพ ได้แก่ การฝึกบุคคลเบื้องต้นท่ามือเปล่า การฝึกบุคคลเบื้องต้นท่าอาวุธ การฝึกแถวชิดของนักศึกษาวิชาทหารทุกชั้นปี การฝึกหมู่ปืนเล็กทางยุทธวิธีของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 การฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง การฝึกสอนวิชาแผนที่เข็มทิศ การติดต่อสื่อสาร เป็นต้น การฝึกสอนวิชาทั่วไปในรูปแบบ Active Learning ที่มุ่งเน้นให้นักศึกษาวิชาทหารมีส่วนร่วม ค้นคว้า แสดงความคิดเห็นในการเรียนการสอนประกอบด้วย วิชาประวัติศาสตร์ไทย สถาบันพระมหากษัตริย์ ศาสตร์พระราชา การฝึกการปฐมพยาบาลและการช่วยฟื้นคืนชีพ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย บทบาททหารกับความมั่นคงของชาติ พลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย กฎหมายจราจรยาเสพติด ศาสนากับการดำรงชีวิต เป็นต้น 2. การดำเนินการฝึกเพื่อผลิตให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นพลเมืองดีของสังคม เป็นผู้มีจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณะเพื่อประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวม มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตามนโยบายของกองทัพบกและหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ได้แก่ 1. โครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เมื่อวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2566 นำนักศึกษาวิชาทหารร่วมกับคณะครูผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร จัดโครงการจิตอาสาพระราชทานพร้อมใจกันบริจาคโลหิต ให้กับคลังเลือดกลางโรงพยาบาลขอนแก่น เหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น โดยได้จำนวนโลหิต 48,400 ซีซี และได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ ดร.ไพรวรรณ ชัยทองศรี เป็นประธาน 2. โครงการรด.จิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ นำนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ในการร่วมกันเก็บกวาดใบไม้ เศษขยะ และตัดหญ้าบริเวณรอบๆ วัดป่ากู่แก้วมิ่งมงคล อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์สถานที่ทางศาสนาให้สะอาดเรียบร้อยสวยงามยิ่งขึ้น 3. โครงการจิตอาสาเอาแรงงานตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน นำนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสา จัดกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำ เพื่อชะลอการไหลเวียนของน้ำ สร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนนา เป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำ สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ชุมชน ณ ลำห้วยหนองน้ำใส อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น 4. โครงการรด.จิตอาสา นำความรู้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน นำนักศึกษาวิชาทหารที่มีความรู้ด้านวิชาช่าง เปิดศูนย์บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับประชาชนในชุมชน เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย และเป็นการพัฒนาสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส 5. โครงการ คุณธรรมและจริยธรรม โดยสถาบันพลังจิตตานุภาพ เป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหาร มีความรู้ ความเข้าใจในการทำสมาธิอย่างง่าย ทำน้อยแต่ได้ผลมาก เข้าใจเกี่ยวกับอิริยาบถยืน เดิน นั่ง นอน การปฏิบัติเดินจงกรมและนั่งสมาธิ 6. โครงการรด.เหลือขอ
พ่อคือผู
พี่แบ่งปันน้อง
้คิด
นำนักศึกษาวิชาทหาร
และผู้สร้างสรรค์
ศูนย์ฝึกย่อย โรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคม
หลักนำใจ
เปิดรับบริจาคและนำสิ่งขอ้งที่ไม่ได้ใช้แล้ว
เพื่อใช ชีวิต
เช่น อุปกรณ์การเรียน
ให้เรารู้พอเพียง
อุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้าเก่า ของเล่น
ให้เรา
นำไปมอบให้กับน้องๆนักเรียนชั้นอนุบาล
ถูกผิด
และประถมศึกษา
ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ
โรงเรียนไตรมิตรประชาบำรุงและโรงเรียนบ้านกุดเชือก ในการนี้ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเสาธง
เส้นทางเดินนี้
5 นาที
ที่พ่อก้าวไป
นำน้องๆเด็กนักเรียนร้องเพลงชาติไทย
พ่อกลุยทาง
และเพลงสรรเสริญพระบารมี
ไว้ให้
เพื่อเป็นการส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนและนักศึกษาวิชาทหาร
กับเรา ตามรอยพ่อนำ
มีความรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ไป จะพ้น ทุกบัน
7. โครงการมัคคุเทศก์น้อยรด.จัดตั้งกลุ่มนักศึกษาวิชาทหาร แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอบ้านไผ่ มีวัดพระเจ้าใหญ่ผือบัง ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการกราบไหว้สักการะบูชา และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความงดงามด้านสถาปัตยกรรม ทางพระพุทธศาสนา ที่สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นการฝึกทักษะการเป็นมัคคุเทศก์น้อยรด.ที่มีความสามารถทำหน้าที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน 8. โครงการรด.ไซเบอร์ รด.เน็ตเวิร์ก รด.ต้นแบบนวัตกรรม ได้จัดตั้งกลุ่มนักศึกษาวิชาทหารที่มีความรู้ความสามารถในการบันทึกภาพและบันทึกวิดีโอ มีทักษะในการใช้งานคอมพิวเตอร์ เพื่อผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ข้อมูลกิจกรรมการฝึกและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม 9. กิจกรรมฉลอง 106 ปีธงชาติไทย สำนึกรักในบ้านเกิดเมืองนอน เนื่องในวันที่ 28 กันยายนของทุกปี เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคม นำนักศึกษาวิชาทหาร ร่วมกับคณะครู ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร นักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่ จัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงบ้านเกิดเมืองนอน และสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่เด็กนักเรียน ให้มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ เป็นคนมีคุณธรรม สร้างสรรค์สังคมไทย เทิดทูนไว้ในสถาบันหลักอันประกอบไปด้วย ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 10. การฝึกศิลปะป้องกันตัวแม่ไม้มวยไทย ให้กับนักศึกษาวิชาทหาร ตามนโยบายของกองทัพบก เพื่อส่งเสริมกีฬามวยไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และศิลปะการต่อสู้ประจำชาติ สร้างจิตสำนึกให้กับนักศึกษาวิชาทหาร ได้รู้รักในศิลปะแม่ไม้มวยไทย มวยโบราณ มวยสากล พร้อมทั้งเสริมสร้างทักษะและเทคนิคการป้องกันตัว เพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ให้กับนักศึกษาวิชาทหาร 11 กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างครูฝึกผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และนักศึกษาวิชาทหาร จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาพื้นบ้านและการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้แสดงออกถึงศักยภาพทางด้านกีฬาได้อย่างเต็มที่ ใช้เวลาว่างอย่างเป็นประโยชน์ และสร้างแรงบันดาลใจให้ห่างไกลยาเสพติด
12 โครงการทหารออนไลน์ เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด ตามนโยบายของกองทัพบกที่เปิดโอกาสให้น้องๆที่ถึงวัยรับราชการ มีโอกาสเป็นทหาร ด้วยความสมัครใจ ด้วยวิธีร้องขอเป็นกรณีพิเศษ ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคม ได้ร่วมกับสัสดีอำเภอบ้านไผ่ ประชาสัมพันธ์การรับสมัครทหารออนไลน์ พร้อมแนะนำสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับจากการเป็นทหารกองประจำการ ให้กับนักเรียนและผู้ปกครองที่มาเยี่ยมชมกิจกรรมของนักศึกษาวิชาทหาร
มาตรการรักษาความปลอดภัยในห้วงการฝึกประกอบด้วย การจัดตั้งรถพยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบ้านไผ่ ในการให้บริการและการรักษาพยาบาลเบื้องต้น ตลอดห้วงการฝึกการติดตั้งธงสีและปรอทวัดอุณหภูมิในระหว่างการฝึก เพื่อตรวจสอบวัดอุณหภูมิในห้วงการฝึกเพื่อป้องกันโรคลมร้อน การแต่งตั้งนายทหารนิรภัย การควบคุมการฝึกและการใช้กระสุนในการยิงปืน เป็นต้น และเพื่อให้ได้มาตรฐานในการฝึก ตามมาตรฐานที่กองทัพบกและหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนกำหนด พันเอกประดิษฐ์ พรหมเรียน ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 23 ได้แต่งตั้งให้คณะกรรมการมาทำการตรวจสอบผลการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารในวันสุดท้ายของการฝึก โดยมีพันโททรงฤทธิ์ ประดา รองผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 23 เป็นหัวหน้าคณะกรรมการการตรวจสอบ ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคม ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ น น้ำหนึ่งใจเดียว กลมเกลียวสามัคคี ส ศึกษาดี มีความรู้ คู่คุณธรรม ท ทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
ข้าคือนักศึกษา สอบหาตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชาขีดเขียน ไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอร์ ฉันเรียนกลางแดด ฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหาร ข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน